LeaderG Upgrade GR Sport สีขาวมุกคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถ 250,000 บาท พร้อมผ่อนยาว 7 ปีอยู่ที่ 17,840 บาท แต่งให้ตามคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนับดาวโตโยต้านะคะ วันนี้ดาวกลับมาพร้อมกับ LeaderG Upgrade GR Sport นั่นเองนะคะ คันนี้เริ่มทยอยลงแล้วในรุ่นของ LeaderG นะคะ วันนี้มาพร้อมกับ LeaderG สีขาวมุกคันนี้เป็นของคุณอรไทยจากสมุทรสาครนั่นเอง พรุ่งนี้ส่งมอบแล้ว แล้วก็นำรถหล่อๆเท่ๆคันนี้มาให้ลูกค้าดูคอนเซปต์คันนี้ก็คือล้อแม็กพร้อมยางโตโย แล้วก็ชุดแต่ง GR Sport แบบเขี้ยวดำเอามาให้ลูกค้าได้ดูกันมาเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาคันนี้ 1,412,000 ก่อนตกแต่งอุปกรณ์ ในการตกแต่ง GR Sport นะคะ แน่นอนเราต้องบวกรวมยอดจัดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากให้รวมยอดจัดสามารถจ่ายแยกได้นะคะ คันนี้นะคะมีการตกแต่งในเรื่องของการทำสีหลังคาดำนะคะทำสีหลังคาดำเสา A กระจกมองข้างแล้วก็สปอยเลอร์ ดาวจะเน้นย้ำทุกคลิปนะคะ ในเซตที่ไม่เสียตังค์เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็โปรที่ดาวจัดให้แน่นอนว่าไม่เสียตังค์แน่นอนนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะฝากระโปรงขาวๆคันนี้นะคะ เราจะมีการติดตั้งโลโก้ Fortuner แบบดำเงาให้ เพื่อให้ฝากระโปรงเราไม่ดูโล่งจนเกินไป จะทำให้ตัวรถมีความโดดเด่นในเรื่องของฝากระโปรง ด้านล่างถัดมานะคะ ใส่โลโก้แก้วนะคะ แทนโลโก้โครเมียม ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะ ไม่มีระบบ Safety Sense มาแต่อย่างใดนะคะ ในรุ่น LeaderG คันนี้นะคะ ไม่มีกล้อง 360 องศานะคะ มีการติดตั้งในเรื่องของไฟหน้าก้างปลาให้กับคุณลูกค้านะคะ เซตนี้นะคะเป็นไฟแท้จากโตโยต้าเลยนะคะ เบิกศูนย์มาเลย ด้านล่างถัดมานะคะ ติดตั้งในเรื่องของตัวครอบไฟตัดหมอก GR แบบเขี้ยวดำเซตนี้นะคะเรียกว่าครอบไฟตัดหมอก GR แบบเขี้ยวดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้จะเอาเขี้ยวดำหรือเขี้ยวขาวนะคะ มีแผ่นสติกเกอร์ปิดตรงเซ็นเซอร์ให้นะคะ เพื่อให้มีความสวยงาม แล้วก็เซ็นเซอร์มีการใช้งานได้ปกติค่ะ แล้วก็ถัดมาเลยเป็นสเกิร์ตหน้าหรือช่องลมหน้า GR นั่นเองนะคะ เซตนี้ก็ของแท้โตโยต้าเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมโลโก้แก้วให้เลย และก่อนออกจากโชว์รูมนะคะ ดาวมีการแจ้งประกันคุ้มครองการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมทุกชิ้น เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลใจไปค่ะว่าออกไปแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุจะมีการคุ้มครองให้ไหมดาวมีแจ้งให้ทุกคันค่ะ ถัดมานี่เลยนะคะ โดดเด่นด้วยตัวล้อนะคะ ส่วนตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ลูกค้าใช้คิ้วล้อเดิมนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อ Inferno ดำเงาก้านวายแบบยกนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ ตัดด้วยตัวครอบดิสเบรกล้อสีแดงนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีครอบดิสเบรกล้อได้นะคะ ตัวนี้สเปคพิเศษที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามา เป็นยางของ Toyo Tires นะคะ เป็นยาง Toyo Process ST นะคะ 265/50 R20 ผ้าใบค่อนข้างหนาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวยางมีความนุ่มนวลนะคะ ลูกค้านะคะยอมจ่ายส่วนต่างเพื่ออยากได้ยางโตโยไทตัวนี้นะคะ สาวกโตโยรู้อยู่แล้วค่ะว่าตัวนี้เป็นยางซิ่งนะคะ รู้คุณสมบัติว่าเขา ดีขนาดไหนนะคะ ลูกค้าสามารถ request มาได้นะคะ อยากได้เป็นแบบไหน หรืออยากได้เซตที่ดาวจัดให้ก็สามารถจัดได้นะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายก็มีค่ะ แล้วก็ถัดมาด้านข้างเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นพ่นคิ้ว เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นทำสีในส่วนของด้านข้างให้ดูเลยนะคะ ก็คือตัวหลังคาเสา A แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้มีการติดตั้งกันสาดค่ะ ของแท้โตโยต้ามีกิ๊บล็อกให้ ฟิล์มนะคะเกรด Hi-Kool เซรามิก 40 60 และ 80%คุณสมบัตินะคะดำนอกใสในค่ะ ตัวนี้นะคะมือจับเดิมเป็นมือจับแบบโครเมียมนะคะ จัดเปลี่ยนให้เป็นสีดำเพื่อความหล่อเข้มคุมโทนให้กับตัวรถตัวนี้เลยนะคะ นี่เลยสีดำมือจับดำแล้วก็ชายบันไดดำนะคะ ค่อนข้างเข้ากันอย่างดีทีเดียวค่ะ แล้วก็กรอบรองมือจับแบบเคฟลาของแท้โตโยต้านะคะ เข้ากันเลยแล้วก็หล่อมากๆนะคะ ตัวคิ้วนะคะเป็นคิ้วเดิมนะคะ เพื่อคุมโทนให้คันนี้มีความเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูภายในกันค่ะ ในรุ่นของ LeaderG นะคะ เป็น push start มาเรียบร้อย สามารถ keyless ภายในเป็นสีดำค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาจากโรงงาน ติดตั้งเพิ่มเติมในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวพรม 6D นะคะ ตัวพรม 6D ตัวนี้เรียกว่าแดงเบอร์กันดีนะคะ ท่านใดเห็นนะคะ ชอบสามารถแจ้งดาวได้เลยว่าใช้พรม 6D สีแดงเบอร์กันดี เพราะว่าคันนี้เป็นของคุณผู้หญิงค่ะ สีนี้งานจริงค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวในเรื่องของแดงเบอร์กันดีนะคะ พาชมในส่วนของด้านท้ายกันค่ะ พรมด้านท้ายแดงเบอร์กันดีนะคะ เซตนี้ลืมแจ้งก็มาพร้อมหมอนพร้อม belt นะคะ มาให้ครบเซตใส่ทั้งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้ก็พร้อมส่งมอบสำหรับพรุ่งนี้แล้วสวยแล้วก็เท่นะคะ ในรุ่นของตัว LeaderG ถัดมานะคะ ติดตั้งในเรื่องของครอบฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้าค่ะ นี่เลยเป็นของแท้โตโยต้าท่านใดเห็นชอบแจ้งดาวได้เลยนะคะ เซตนี้แต่งให้เหมือนตัวนี้เลยนะคะ ด้านท้ายค่ะ ติดตั้งเพิ่มเข้ามาเป็นโลโก้ Legender เห็นไหมคะว่าติดตั้งโลโก้ Legender เข้ามาเนี่ยก็แทบดูไม่ออกแล้วค่ะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ เซลล์ใหม่เดินผ่านมายังคิดว่าเป็น Legender เลยนะ แล้วก็ตัวคาดเอวท้ายใช้คาดเอวท้ายเดิมค่ะ โลโก้นะคะมีการอัปเกรดเป็นโลโก้แก้วนะคะ ซึ่งเดิมเป็นโลโก้โครเมียม scuff plate ท้ายนะคะเซตนี้ให้ทั้งเซตเลยนะคะ เป็น scuff plate ท้ายลูกค้าเลือกเป็น GR Sport สีแดง แล้วก็ตัวหนังสือนูนเป็น Fortuner สีขาวค่ะ diffuser ท้ายนะคะ หรือว่าชุดสเกิร์ต GR ท้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็โลโก้ GR ค่ะ คันนี้นะคะมีติดตั้งเพิ่มเติมสิ่งสุดท้ายเลยเป็นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็ตามที่รีวิวเลยก็เปิดจากด้านในนะคะ แล้วก็ด้านนอกที่ตรงสวิตช์แล้วก็ตัวระบบ kick sensor ค่ะ ตัวระบบ kick sensor นี้นะคะจะไม่ทำงานในขณะที่รถยนต์สตาร์ทเครื่องเพื่อปกป้องในเรื่องความปลอดภัยและความ safety ให้กับลูกค้า ความปลอดภัยในรุ่นนี้นะคะ เป็นเซ็นเซอร์หน้า 2 เซ็นเซอร์ถอย 4 และกล้องถอยเพียงพอต่อการใช้งานค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถคันนี้โปรจัดพิเศษเลย 250,000 บาทนะคะ ออกรถนะคะ จ่ายตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยนะคะ ผ่อน 7 ปีอยู่ที่ 2 บาทกว่าๆผ่อนอยู่ที่ 840 บาทนะคะ หรืออยากได้ดอกเบี้ยถูกสุดนะคะ ดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปี 0.44 นะคะ หรือผ่อนยาว 84 งวดนะคะอยากได้แบบไหนทักมาได้เลย ตั้งงบประมาณไว้แล้วก็แจ้งดาวได้เลยว่างบประมาณเท่านี้ผ่อนเท่าไหร่นะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าประวัติดีโตโยต้าลิสซิ่งรับเพิ่ม 20,000 บาท จองก่อนได้รถก่อนพร้อมตกแต่งความหล่ออัปเกรดความเท่ออกจากศูนย์หล่อๆอย่างนี้เลย ไม่มีการเคลื่อนย้ายรถออกจากหน้าโชว์รูมอย่างแน่นอน วันนี้ลากับ LeaderG Upgrade GR Sport พร้อมเซ็ตยาง Toyo หล่อๆเท่ๆคันนี้นะคะ คลิปหน้ามีอะไรมาให้ลูกค้าได้ชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องนับดาวโตโยต้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ